ขอบคุณโกเดสมากๆนะคะ โอ้โห รู้ใจจริงๆค่ะ ส้มโอทับทิมสยามโกเดสส่งมาให้ นี่นะคะ เจ้านี้ได้กินทุกปีค่ะ อร่อยมาก นี่ส่งมาจากทุ่งสงนะคะ แล้วก็ของฝากจากนครศรีเนี่ย คือว่าของเขาเด็ดจริงๆ คือว่าตั้งแต่กินส้มโอมานี่มีส้มโอทับทิมสยามนี่อร่อยที่สุด พอก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอไปแกะก่อน เดี๋ยวไปแกะก่อนนะเรามาชิมกันดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราจะปอกเป็นแบบรูปหมวกตอนสมัยเด็กๆนะคะ สมัยเป็นเด็กอ่ะ เราจะใส่เป็นหมวกอ่ะต้องนึกออกทุกคนแหละค่ะ มาทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราจะกรีดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้ว ดีกว่า จะได้ไม่รอนานเนาะ ค่ะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มโอนะคะ ส้มโอทับทิมสยาม ส่งมาจากทุ่งสงโกเดะนะคะ อร่อยมาก แล้วเมื่อกี้บอกว่า ถ้าเป็นสมัยเด็กๆ ใครจะต้องรู้จัก ถ้าแกะส้มโอนี่จะต้องมีหมวกใส่ เด็กจะชอบมากค่ะ ส้มโอทับทิมสยามไม่พอนะคะ ดูนี่ค่ะ ดูเพชรไทยค่ะ เพชรไทยยัดโส ยัดโส ดูหน้า ยัดโสธร นี่ไงหมวก เอามาเล่นแล้วค่ะ โก เอาหมวกมาเล่นแล้วค่ะโก
หมวกทับทิมสยาม
ไปแล้วมั้งเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวป้อนนะ นี่หน้าแล้วเอาหมวกมาเล่นมาใส่อย่างนี้ วันนี้เล่นขี้ไปกี่ครั้งอะคะ
เล่นสองครั้งกินสองคำแล้ว
อ้าวแล้วมีใครเช็ดให้เขาบ้างป่ะ
ไม่มีใครเช่นมากินขี้ด้วยกันทั้งหมดเลย
อ๋อคนที่ดูก็กิน
กินขี้ด้วยกัน
ถ้างั้นต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาทับทิมสยามไปแช่ก่อน
ดีเหมือนกันเลยพอแช่ต่อ
เพราะว่าจะได้ไปเช็ดตูดให้เพชรไทยยโสด้วยนะคะ
ครับ แพมเพิร์สหมดแล้ว
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
โกเดโกเดทุ่งสง
โอ้ยทุกคนนะ อืม